ทำไมทุกคนถึงยังไม่เล่นเปต้าครับในเมื่อมันโหดขนาดนี้ ผมเดินขึ้นไปเติมเลนบนครับเพื่อที่จะช่วยเพื่อน ปล่อย skill หนึ่งใส่หน้าคีร่าไปแบบเฉียดๆครับพี่คีร่าพยายามจะมาเล่นต่อแล้วผมก็ปาท่า 2 ยัดกด ulti แล้วตีรัวๆครับแพนด้าได้ไป 2 ส่วนผมก็ไคไฮยาเตะตนล่วงไป ทีมเรารวมตัวกันตีมังกรครับแต่ว่าฝั่งข้ามพยายามที่จะเข้ามาแย่งผมก็ชาร์จท่าหนึ่งไล่ออกไปก่อน เห็นพี่แก๊กยังเดินมุดเข้ามาผมก็ปาท่า 2 ยัดใส่แบบรัวๆแพนด้าเห็นแก๊กเจ็บจัดครับก็เลยกระโดดเข้าไปสุดท้ายช้างได้ kill ทีมเราพยายามบุกบ้านเขาครับแต่ไม่มีใครตีป้อมผมพยายามที่จะไปตีให้สุดท้ายก็ตีไม่ได้ แต่ว่าฮายาเข้ามาเก็บช้างไปได้ครับส่วนผมก็ล้างแค้นให้แพนด้าช้างแล้วก็ผมพยายามที่จะตี dark ครับเพราะว่าทำอะไรไม่ได้แล้วฝั่งข้ามนำเกินอ่ะสุดท้ายคีร่าก็กระโดดเข้ามาลัดได้แบบง่ายๆครับส่วนผมรีบวิ่งหนีด้วยความไวแสงแล้วทาร่าก็พิมพ์ถามว่าทำไม mage ไม่ออกตัดเลือดช้างก็เลยบอกเดี๋ยวออกเองส่วนผมถามไปว่าตัดใครนะ ทาร่าก็พิมพ์มาบอกว่ากล้าถามว่าตัดใครคือเกมนี้มันจำเป็นต้องออกตัดเลือดเหรอวะมีแค่คีร่าตัวเดียวเนี่ยคือแบบเกมนี้มันแพ้เพราะผมเหรอวะดูดิฝั่งข้ามมีคีร่าที่ดูดเลือดกระจึ้งหนึ่งอะไอคาเฟ่เนี่ย1-10เนี่ยมันทำไมไม่โดนด่าทำไมมันต้องเป็นผมเหลือเชื่อเลยวะ